และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างเกมนะครับ ที่มีการใช้แทคติค Zwischenzug เนี่ยนะครับ โดยในเกมนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างคุณ Theodor Wistenheim นะครับ พบกับ Paul Morphy นะครับ ผู้เล่นในตำนานนะครับที่มีความการเล่นที่การบุกที่รุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่คลาสสิกนะครับ ซึ่งผมก็เคยยกตัวอย่างเกมของเขาในคลิปอื่นๆไปบ้างแล้วนะครับ
โอเค
วันนี้เขาเป็นฝ่ายดำนะครับ โดยฝ่ายขาวเดิน King Pawn Opening นะครับ Murphy เดิน อี ห้า Knight เอฟ สาม Knight ซี หก นะครับ Develop ตัวธรรมดา แล้วก็ฝ่ายขาวเดิน Scotch Game นะครับ เดิน ดี สี่ อ่า Murphy เอา pawn กิน pawn นะครับ เป็น main line Bishop ซี สี่ ฝ่ายขาวอ่า sac pawn ให้กินนะครับ โดยไม่กินกลับแบบนี้เราเรียกว่า Scotch Gambit นะครับ ก็เป็นลายที่เล่นได้นะครับ Murphy เดิน Knight เอฟ หก แบบนี้เราเรียก Two Knight Defense นะครับ จากนั้นฝ่ายขาวเดิน main line นะครับ อี ห้า pawn ดี ห้า Bishop บี ห้า นะครับ Knight อี สี่ Knight กิน pawn ที่ ดี สี่ นะครับ กดดัน Knight ที่ตำแหน่ง ซี หก นะครับ ดีสุดของดำนะครับ Bishop ดี เจ็ด Knight กิน Bishop อ่า Knight กิน Knight นะครับที่ ซี หก pawn กิน Knight ที่ ซี หก นะครับ เราดูทฤษฎี Opening นิดนึงนะครับ ปกติแล้วตาเดินที่ดีนะครับ น่าจะเป็น Bishop กิน Knight มากกว่านะครับ แล้วก็ฝ่ายดำจะเดิน pawn กิน Knight นะครับ
โอเค
จากนั้นก็จะเป็นการเล่นที่เล่นกันได้นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นการเล่นในยุคตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ก็นานมาแล้วนะครับ ดังนั้นเรามาดูในเกมกันต่อ ในตำแหน่งนี้ฝ่ายขาวเดิน Knight กิน ซี หก นะครับ pawn กิน Bishop ดี สาม อันนี้ก็เป็นการเล่นที่เล่นได้นะครับ ก็มีอยู่ใน book นะครับ แต่ว่าในเกมปัจจุบันแล้วผู้เล่นก็จะไม่ค่อยเดินในลักษณะนี้นะครับ Bishop ซี ห้า นะครับ โจมตี pawn ที่ตำแหน่ง เอฟ สอง นะครับ จากนั้นฝ่ายขาวเดิน Bishop กิน pawn ในตาเดินนี้นะครับ ฝ่ายดำเดิน นี่นะครับใช้แต้ม Zwischenzug นะครับ เมอร์ฟี่เดิน queen มาที่ เอช สี่ นะครับ โจมตีตำแหน่ง เอฟ สอง นะครับ ซึ่ง ฝ่ายดำไม่ไม่ได้กินบิชอปกลับในทันทีนะครับทำให้แต้มนี้ได้ Initiative นะครับ หรือว่า ได้ความเป็นมือนำในการเดิน ในตานี้นะครับ บังคับนะครับฝ่ายขาวเดิน queen มาที่ อี สอง เพื่อป้องกันนะครับ ซึ่ง ในตาเดินนี้นะครับ ถ้าฝ่ายขาวเดินเข้าป้อมเลยนะครับ ฝ่ายดำก็จะเดิน queen กินบิชอป ดีสุดของขาว knight ซี สาม queen มาที่ จี หก นะครับ เล็ง หน้าป้อมของฝ่ายขาวนะครับ ฝ่ายดำมีสองบิชอปนะครับ ทำการโจมตีและมี pawn structure ที่ดูแข็งแรงนะครับที่ center นะครับ ฝ่ายดำก็ จะได้เปรียบฝ่ายขาวนะครับ ในตอนนี้ นะครับ หลังจาก Queen เอช สี่ ถ้าฝ่ายขาวเดิน pawn จี สาม จะเจอ Queen กิน Bishop Check นะครับ
เช็ค
แล้วจัดการกิน rook ที่ เอช หนึ่ง นะครับ ก็จะทำให้ฝ่ายดำชนะทันทีเลยนะครับ ในตอนนี้ฝ่ายขาวเดินแต้มที่ดีสุดนะครับ เดิน queen มาที่ อี สอง จากนั้นฝ่ายดำเดิน pawn กินบิชอปนะครับ จากนั้น ฝ่ายขาว ดีสุดน่าจะเป็นการเดิน king เข้าป้อมธรรมดานี้นะครับ แต่ในตาเดินนี้นะครับ คุณเทียดอร์นะครับก็เดิน แต้มที่ผิดพลาดนะครับเขาเดินบิชอปมาที่ อี สาม นะครับ ทำให้เมอร์ฟี่มี จังหวะ ที่จะเดินแต้มโจมตีนะครับ โดยเขาเดินบิชอปมาที่ จี สี่ ไล่ queen ที่ตำแหน่ง อี สอง และ เนื่องจาก queen อยู่ที่ เอช สี่ นะครับทำให้ฝ่ายขาวไม่สามารถเดิน pawn มาที่ เอฟ สาม ไล่บิชอปได้ เพราะว่า pawn โดน pin อยู่นะครับ ในตาเดินนี้ ฝ่ายขาวต้องเดิน queen หนีนะครับ จากนั้นฝ่ายดำเดินบิชอปกิน บิชอป นี่นะครับทำให้คุณเทียดอร์นะครับ กินกลับไม่ได้เพราะว่า queen pin อยู่นะครับ ฝ่ายขาวเดิน จี สาม queen กลับมาที่ ดี แปด F กินบิชอปนะครับ จากนั้นเจอ queen check นะครับ อันนี้อยู่ในเกมนะครับ queen check King จี หนึ่ง Bishop เอช สาม
บุกหนักจริงๆ
จากนั้น ฝ่ายขาวก็จะถูก mate นะครับ ไม่สามารถเชียร์ป้องกันได้ ฝ่ายขาวเดิน queen check จากนั้น เมอร์ฟี่เดิน king ไป เอฟ แปด นะครับ queen check กิน rook นะครับเช็ค แต่ว่า material ไม่สำคัญแล้วครับ ตำแหน่งนี้คุณเทียดอร์จะโดน checkmate ในตาต่อไปนะครับ ก็ยอมแพ้ไปนะครับในแต้มนี้นะครับผม
อือหือ
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับของแทคติค Zwischenzug นี่นะครับ เอาละครับ ที่ผมกล่าวใน Introduction นะครับ ผมบอกว่า แม้แต่ผู้เล่นระดับโลกนะครับ ก็ยังมีการพลาด นะครับในการใช้แทคติคนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า ผู้เล่นระดับโลกนะครับที่พลาดกันนั้นนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็เป็นแชมป์โลกคนปัจจุบันนะครับ ก็คือคุณแมกนุส คาร์เซนนะครับ ซึ่งในเกมนี้เขาเล่นกับ อดีตแชมป์โลกนะครับ ซึ่ง เขาน่าจะเดินพลาดด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยเขาไม่เห็นแทคติกนี้ทั้งสองคนเลยนะครับ ในเกมซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับ ผู้เล่นที่เขาวิเคราะห์เกมกันนะครับ ก็เห็นว่ามีความผิดพลาดในตรงนี้กันนะครับ ซึ่ง เราย้อนไปในปีคริสตศักราช สองพันสิบสี่ นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ ก่อนหน้านั้นนะครับ คาร์เซนนะครับ ชิงตำแหน่งแชมป์โลกมาจากอนันต์ได้แล้วนะครับ จากนั้นในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันที่ สิบห้า เขาก็เล่นเกมนี้นะครับ กับอนันต์นะครับ โดยคาร์เซนเป็นฝ่ายขาวนะครับ ซึ่งเรามาดูกันนะครับในตำแหน่งนี้ ก็จะเห็นว่า ฝ่ายดำนะครับ อนันต์มีฝ่าย มี pawn หกตัวนะครับ ส่วนคาเซนมี pawn หกตัวเช่นกัน แต่ว่าคาเซนนะครับเป็น two bishop นะครับ มี bishop อี สาม bishop ซี สอง อนันต์มี bishop ที่ ซี หก นะครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้ยังเท่ากันอยู่นะครับ แต่ว่าในตาเดินที่จะถึงนี้นะครับ คาเซนนะครับเดินแต้มที่ผิดพลาดนะครับ โดยการเดิน King มาที่ ดี สอง นะครับ ทำให้ อนันต์นะครับสามารถใช้ แทคติค Zwischenzug ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆลองคิด ดูสักครู่หนึ่งนะครับ ว่าจะคิดแต้มระดับแชมป์โลกได้หรือเปล่าครับ ว่าเขาเดินอะไร ในฝ่ายดำนะครับ เขาเดินอะไรในแต้มนี้ เอาละครับ เราหยุดวิดีโอกันสักครู่หนึ่งครับ เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เดินอะไรกันนะครับ เมื่อเราเป็นฝ่ายดำในตาเดินนี้ครับ อนันต์นะครับ เขาเดิน pawn มาที่ เอ สี่ นะครับ ซึ่ง เนี่ยนะครับ ผมเดินเกินไปหนึ่งตา อนันต์นะครับ เขาเดิน pawn มาที่ เอ สี่ นะครับ
No.
ซึ่งเป็นแต้มที่เรียกว่า blunder นะครับ หรือว่าผิดพลาด เพราะว่าเขาพลาดแต้มที่จะทำให้เขาเป็นต่อถึงชนะนะครับ ในเกมนี้นะครับ เรามาดูว่าเขาพลาดยังไงนะครับ เราย้อนมาในตำแหน่งนี้นะครับ หลังจากคาเซ่นนะครับ เดิน king มาที่ ดี สอง อนันต์จะมีแต้มที่สามารถเป็นต่อถึงชนะ นั่นก็คือเดิน knight กิน pawn ที่ตำแหน่ง อี ห้า นะครับ จะเห็นว่าแม้ว่า pawn นี้จะผูกอยู่โดย defense อยู่โดย rook ที่ตำแหน่ง H นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอนันต์ถ้าเกิดว่าคาเซนนะครับ เอา rook กิน knight นะครับ สมมุตินะครับ เอา rook กิน knight แบบนี้ อนันต์ก็จะเอา rook กิน rook นะครับทำให้เป็นต่อนะครับ ดังนั้นดีสุดของอนันต์นะครับ คือเอา rook กิน rook นะครับ แต่ว่าคาเซนมีแต้ม in between move นะครับ หรือว่า Zwischenzug นี่นะครับ เดิน knight กิน pawn ที่ ซี สี่ เช็ค king ขาวนะครับ king ขาวต้องหลบนะครับ ดีสุดคือไปตำแหน่ง อี สอง นะครับ จากนั้นอ่าอนันต์ค่อยเอา rook กิน rook นะครับ ก็จะเป็นต่อถึง pawn ในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ pawn ที่ จี สอง ก็เป็นจุดอ่อนด้วยนะครับผม แล้วก็มีโอกาสที่จะเอา knight กินบิชอปที่ อี สาม ด้วยนะครับ แล้วก็โครงสร้าง pawn ของดำก็ดูดีกว่า เพราะว่า pawn ของเขานั้นเป็น isolate หมดนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเสีย pawn ที่ จี สอง แต่ในตาเดินนี้ถ้าเกิดฝ่ายขาวเดิน king มาที่ตานี้นะครับ เพื่อจับกิน knight นะครับ ก็จะเป็นโดยหวังว่าฝ่ายขาวยังโจมตี rook ที่ เอช แปด แล้วก็ king ขาวโจมตี knight นะครับ แต่ตาเดินนี้ฝ่ายดำมีแต้ม knight บี สอง
เช็ค
เช็คนะครับ ซึ่งฝ่ายขาวจะต้องเดิน king หนีอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อฝ่ายขาวเดินตาไหนก็ตาม ฝ่ายดำก็เอา rook กิน rook ที่ จี แปด นะครับ แล้วก็เป็นต่อฝ่ายขาวนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับผม
อย่างนี้นี่เอง
เอาละครับ ก็จบบทเรียน Zwischenzug นะครับ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สรุปนิดนึงนะครับ เนื้อหาก็จะเห็นว่าแต้ม Zwischenzug นะครับ หรือว่า in between move เนี่ย ก็จะมีแทคติก มีการคำนวณในซีรีส์ที่ มีมีแต้มที่แทรกเข้ามานะครับ โดยเหนือความคาดหมายอย่างเช่นในเกมของอนันต์นี้นะครับ มีแต้มกินแล้วก็มีแต้มเช็คนะครับ ซึ่งทำให้เขาอาจจะไม่ได้ เห็นแทคติกตรงนี้นะครับ ในระหว่างเกมที่มีความกดดันสูงนะครับ แล้วก็อย่างเกมของเมอร์ฟี่นะครับ ที่เขาเดิน queen มาที่ เอช สี่ เพื่อที่จะโจมตี pawn เอฟ สอง ก็ ทำให้เขาไม่ต้องรีบเอา pawn กินบิชอป ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแต้ม in between move ที่ เวลาเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์ใช้อย่างเช่น เมื่อเราเล่นหมากรุกสากลนะครับ เมื่อเรามีแต้มที่ เราสามารถกินกินกินกลับได้อัตโนมัติเนี่ย เราจะต้องคิดก่อนเสมอนะครับ เราไม่ต้องกินกลับอัตโนมัติทุกครั้งนะครับ เราต้องดูว่าบางทีมันอาจจะมีแต้มแทรกที่มาขัดจังหวะ แล้วก็อาจจะทำให้เราได้เปรียบ หรือว่าเสียเปรียบก็ได้นะครับ ให้เราลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ เอาละครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ